เขาคอหงส์แลนด์มาร์คสุดปังในจังหวัดสงขลา วันนี้ Ezy Airlines จะพาทุกคนมาเดินทางขึ้นเขาคอหงส์สัมผัสธรรมชาติ สูดอากาศบริสุทธิ์ ชมวิวเมืองหาดใหญ่แบบมุมกว้าง ระหว่างทางก็สามารถมาแวะสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม รูปปั้นองค์ใหญ่สุดอลังการ บนมณฑปแปดเหลี่ยม ใต้รูปปั้นพระโพธิสัตว์กวนอิม จะเต็มไปด้วยรูปปั้นพระโพธิสัตว์ขนาดเล็กถึง 1,000 องค์ บรรยากาศสงบร่มรื่น เหมาะแก่การสักการะขอพร เพื่อเสริมสิริมงคลมากๆค่ะ ไฮไลท์ของที่นี่คือจุดชมวิวบนยอดเขา ที่สามารถมองเห็นวิวเมืองหาดใหญ่ได้แบบ 360 องศา วิวสวยสุดอลังการ มองเห็นทั้งผืนป่า ทะเลสาบสงขลา และผังเมืองหาดใหญ่แบบชัดๆ บอกเลยว่าฟินสุดๆ นอกจากนี้บนยอดเขายังเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธมงคลมหาราช พระพุทธรูปประจำเมือง เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ที่สูงประมาณ 20 เมตร สถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาที่ชาวหาดใหญ่เคารพศรัทธาอีกด้วย ใครอยากชมวิวสวย บรรยากาศดี ถ่ายรูปมุมไหนก็ปัง แถมยังได้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเสริมสิริมงคลให้ชีวิตห้ามพลาด ถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามสายการบิน Ezy Airlines เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
Ezy Airlines ง่ายทุกการเดินทาง